ชื่อเฟียสค่ะ ชิสนุชชาบุตรศาสตร์ค่ะ ทำงานเป็นนางแบบค่ะ ฟรีแลนซ์ค่ะ ก็จะมีถ่ายแบบเดินแบบ แล้วก็เกี่ยวกับงานแสดงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปัญหาเกี่ยวกับผมเนี่ยมันมาจากงานเฟียสโดยตรงเลยค่ะ ด้วยความที่ทำงานเดินแบบถ่ายแบบ การแสดงอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีเรื่องของการต้องทำผมไดร์ผมม้วนผมลอนผมเพื่อเปลี่ยนลุคเปลี่ยน character ของเราไปโดยการเปลี่ยนลุคภายนอกอะไรอย่างเงี้ย
ปัญหาของเฟียสเนี่ยสามารถพบได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะฮะเพราะว่าอะไรก็คือผมของน้องเนี่ยผ่านการทำเคมีมาค่อนข้างมาก แล้วผมที่ทำสีของน้องเนี่ยทำสีประมาณเดือนละ 2-3 ครั้งเลยนะฮะเท่าที่นับมา เสร็จปุ๊บการทำเคมีเนี่ยมันสูญเสียเคราตินค่อนข้างมาก การทำสีของเราเนี่ยเราจะไม่ทำสีเพียงอย่างเดียว คือเราจะผลักเคราตินเข้าไปในเส้นผมของน้องด้วยนะฮะเสร็จปุ๊บงานออกมาเนี่ย ผมของน้องจะดีขึ้น 4-5 ระดับ แล้วก็สีออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป๊ะ 100% ด้วยนะครับ ด้วยลุคของน้องนะฮะเป็นสาวที่เหมือนลูกครึ่ง เสร็จปุ๊บสีม่วงเนี่ยจะเชงลุคให้น้องเนี่ยเป็นสาวเฉี่ยวแล้วก็เปรี้ยวไปเลย เรื่องยกระดับความสว่างแล้วกลัวผมเสียหรือเปล่า อันนี้คือไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เพราะว่าเรามีเทคนิคต่างๆ มากมายเนี่ยที่จะทำให้เส้นผมของน้องเนี่ยดูสุขภาพดียิ่งขึ้นหลังการทำสี อันนี้แน่นอนครับ อย่างที่ผมบอกผมดีขึ้น 4-5 ระดับหลังทำเคมีเสร็จแน่นอนครับ
ปกติเฟียสเป็นคนขี้เบื่อต้องบอกก่อนว่าเป็นคนขี้เบื่อ แล้วเวลาเบื่อก็จะรู้สึกไม่มั่นใจและหน้าตัวเองเดิมๆอะไรอย่างเงี้ย และการเปลี่ยนสีผมจะเป็นการตอบโจทย์ได้ไวที่สุดจะทำให้เราดูเปลี่ยนไปลุคเราดูเปลี่ยนไปเฟียสก็เชื่อฝีมืออาจารย์เขานะ น่าจะโอเคไหม
อ่ะพร้อมที่จะดูลุคใหม่ตัวเองหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะอ่ะนิดนึงนะ3 2 1ตื้อหนึ่ง ตะหนึ่ง
โห สวยมากเลยค่ะอาจารย์ฤทธิ์
เป็นไงบ้างมันไม่ใช่ม่วงแบบว่าม่วงท้องตลาดนะมันออกเป็นพาสเทลนิดนึง
ใช่ค่ะ ชอบมากเลยค่ะอาจารย์ฤทธิ์ Farger.